กอให้เหลือหกสิบวิอ่ะ
เออ แล้ว
ก็
แล้วมันจะไม่มันตัดไม่ได้ใช่เหรอ
ตัดตัดได้เหรอ
ไม่ตัด
ไม่เราก็จะจำวินาทีไว้ไงว่าเอ้ยเพลงอยู่ไหนวะ
จบปุ๊บก็
เอาเพลงอะไรก็ได้ที่มันประมาณห้าหกหกนาทีอะยาวๆอ่ะแล้วก็ให้มันวนกลับมาเหมือนเดิมคือเข้ากับหนึ่งนาทีเออหนึ่งวิใหม่
ใช่เหรอ
ร้อนมากอายุโกะโยโกะ
อ่ะเอาเพลงอะไร
กว่ากว่างั้นน่ะ
โอ้มันตัดมามันไม่เต็มเพลงเอาที่เต็มเพลงดิ
เนี่ยสองไอ้เนี่ย
เอาที่เต็มเพลงนี่อันนี้อันนี้มันเป็น backing track มันน้อย
หายไหมดีขึ้น
เพลง
เราเริ่มจากเราเต้นแล้ว
เรา warm ก่อนไหมอ่ะ เต้ยเรา warm ก่อนไหม
เราใส่ยีเทนเนอร์มาเนี่ยเห็นจ้าเราใส่ที่นั้นอ่ะ
วอร์มอะไรวะ
ก็คือเราลืมใส่เราก็เลยต้องใส่ตอน
เนี่ยนะ
แข่งกันหน้ายาว อย่างเงี้ยอย่างนี้ดูเซ็กซี่ขึ้นเยอะเลยอ่ะ อะไรนะ แต่ว่า เทียบกันแข่งกันว่าใครหน้ายาวกว่า เออ
ดีขึ้นเยอะมาก
แต่หน้าสั้นอ่ะ ไปเลย นี่เหรอ